เอ้แม่กับลูกสิไปไสนี่
มาโลตัสมาโล
มาโลตัสเด้อพี่น้องเด้อ
อยากไปโลตัส
เอ้ พี่น้อง
อยากไปบิ๊กซี
<laughs> ไปพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้มาโลตัสยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ โลตัสมุกดาหาร
นี่นี่พ่อใหญ่เพชร
อันหยัง
ปัดคอยเมื่อเขาสิซื้อนี่มาให้น้องเมฆนะ โตโตนี่แม่ให้เราโตเล่น ตัวน้อยๆนี่เนาะ
อืม อืม
บัดเมื่อก่อน คอยเมื่อเขาจังสิมาแวะซื้อให้ร้านเนาะ
อืม อืมแนวเพิ่นอยากได้พี่น้อง
อะไรนั่นแหละ ไม่ต้องคิดตังค์ก่อนนะ
แนวเพิ่นอยากได้
พี่หมู
เป็น เพิ่นอยากได้หยังอีกบัดนี้
แล้วมาหู เอาไหนอันนี้บอก มานา นี่เหรอ
อยากได้หยัง
เออเอาแล้ว
เอาบ่ถึงเอาบ่ถึง
มาถึงเอา
เอาบ่ถึงอู้
อันนี้เอามาถึงโอ้ย
ป๊าดดูดูความโลภมากพี่น้อง
เต็มมือเต็มแขน
ดูความโลภมากของคน พ่อไม่หัดให้ลูกเป็นคนโลภมากนะลูกนะ ต้องเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ <laughs> จะมาหัดเป็นคนโลภมากอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืมเอาเยอะ เอาเยอะเกินไปไม่ถือให้ด้วยนะ
เอ อ มันเกินตัวเองจะเล่นได้นะลูกนะ
เอามาเอามาจับเขาได้บนรถได้
แต่พ่อจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย เพิ่นว่าอิหยังพี่น้องฟังเอา
Happy birthday ให้ดู
อย่าปาก เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่นร้อง Happy Birthday <laughs> เมื่อกี้เพิ่นร้อง Happy Birthday to you พอทายบ่ทันพี่น้อง
Happy birthday to you เดี๋ยวก็ฮอดลูก
<laughs> ให้เพิ่นร้องให้เพิ่นร้อง
Happy birthday Happy birthday to you เอาไปทำ
น้องอยากได้ไหมน้องเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาโอ้พ่อไม่ต้องไปสนับสนุน
<laughs>
มาเอามาจะเอาก็เอาหนึ่งนะเอาหนึ่งไม่เอาไม่เอา
อ่าแสดงว่าอันนี้มันเป็นโซนของของเล่นเด็กน้อยเอาง่ายๆโลดพี่น้อง มีแต่ของเล่นเด็กน้อย
พ่อลืมแล้วล่ะอันนี้เอาไปห้อย
ลืมแล้วลืมแล้วเที่ยขอโทษพี่น้อง
ไปห้อยเอาไปห้อยนะ
ทำท่าพาเพิ่นเรียกซื่อๆยามนั้นเราก็บ่ให้พี่น้องเอ้ย ลืมแล้วเห็นบ่น่ะ
แต่น่ะคือเอาลูกไปเล่นของเขา
บ่เล่นจั่งใดครับคนเขาก็เรียกกันเบิ่งกันโอ้ยสั่งว่าเนาะ
ชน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 
เพิ่นอยากเข็นเองพี่น้องเอ้ยไปลูกไป
โอ้โอ้มันชน
ใส่ใส่ <laughs> เพิ่นบ่พอใจเพิ่นบ่อยากใส่พี่น้อง โอ้พี่น้องมุมนี้สดชื่นมากเลยมุมนี้ มุม บักพริกบักแตง มุมครัวพี่น้อง สวยงามมาก แซลมอนไว้ข่อยมาเบิ่งหม้อกระทะให้เพิ่นมานั่นพี่น้อง จะมักแบบใดล่ะ มันก็มีแต่แบบเดียวล่ะพี่น้อง <laughs> มันคือบางแต่ว่าพี่น้องเอ้ย มันอยากบางบางในมน มน มนเอ้ยมันบางเด้มน ที่โลตัสพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่ามันบางนะ
เออเอาบางๆก็ได้
มาดูนะมันเป็นบางๆเงี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเออ เอานี่เพิ่นก่อนพี่น้อง
เอานี่ไหม ไม่ใช่
แม่เบิ่งอันนี้
เอานี่ไหม
แม่เบิ่งอันนี้ เฮ้ย
โอ้ย ไม่อยากเอาเข่าตายอยู่กู เอาตัวนี้ไหม
เออเอาอืม <laughs> อ่าพี่น้องวันนี้ก็เต็มคันรถอีกแล้ว อืมเจ้าน่ะ
โอ้ดึงดึง
หืม
ฉันไม่รู้
อ่า อ่า <laughs> มีความสุขแล้วกันได้มาเล่น รอแม่ไปเอาน้ำยาล้างจานกันพี่น้องรอคิดเงินครับผม อืม คิดเงินก่อนพี่น้อง <laughs> อันนี้คือหยังนี่แม่อันนี้ได้ซื้อป่ะเนี่ย
ของแถมคนวะ
อ๋ออันนี้คือของแถมเลยพี่น้อง อันแบบว่าเฮามีส่วนลดว่าซั่นซะ แล้วเพิ่นก็เลยแถมอันนี้ให้มันตามมาแลกอยู่นี่เด้อพี่น้อง จ่ายเงินอยู่พุ่นแต่มาแลกอยู่นี่ได้อันนี้โอเคไป
ถ้าข้างนอกมืดละ
นอกมือแล้ววะไปพี่น้องกัน เอ๊ะคักเถอะเนาะเพิ่นได้ของกิน
ตอนนี้นะ
พี่น้อง
แล้วเขาเรียก
ว้าอันนี้ไหม อันนี้เป็นไปนี่ครับ
เอาไม่
โอ้อันอันจักบาทครับ
แหนมได้เพ้อ
เออเขาอยากกินไหมแม่
แหนมหมูนะ
เอออันอันเท่าไรรูปหล่อ
นี่มัน หมูครับแหนมหมู
โอ้แปดสิบบาทโอ้มันเป็นหมูนะพี่น้อง
นี่เขาคุกสนี่จะเห็นบ่นี่
เออบอกขอบขอบ <laughs> โอเค
นี่ข้าวยำแหนมจะเห็นบอก
เออ บอกโอเคครับ ทานน้ำมนต์อยู่พี่น้อง ทานน้ำมนต์เล่าซื้ออีหยังก็ล่ะให้เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ก็เลยให้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องป้าน้องเขาคือเฮ็ดดีแล้ววะ อืมกุ้งแค่ซอสแค่หยังก็ว่าไปพี่น้องแซ่บเหมือนกันแซลมอนก็มีเลย อันนี้แซลมอน มีทั้งแซลมอนหอยนางรมมีหมดยูโรตัดเฮาก็ได้ ขนมขบเคี้ยวก็แซ่บอยู่ เอาพี่น้องมันนี่เอาจนได้ที่แม่สองกล่องพี่น้องมันจัดไปสองกล่อง มาแล้วพี่น้องมา ถึงรถแล้ว เก็บของใส่รถ ได้อะไรบ้าง
เงินถือเลขเล่าเดี๋ยวก็บัดอีกแล้วเนาะ
<laughs> เออ
ถือถือเลขเล่าพี่น้องเอ้
เพิ่นถือเลขพี่น้อง
ย
เพิ่นถือหวยลาว
ถือกัน ศูนย์หก
อืม ของเตรียมคันรถ
เขาได้พันกว่าบาทลดเลย
อืม ทางคุณก็โฮมโปร นี่กะ พากันเมียตะวันนี้
อันนี้ค่ะซื้อหลายถุงมือแม่นยังได้ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมซื้อสองแถมหนึ่งเออ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
โมเมนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกับว่าเนี่ย ถ้าซื้อ
ซื้อสองแถมหนึ่งก็
ก็มันมีแค่สองอัน
เอาก็ยังไงสามถุงในรถ
โอ้มีสามถุงกันว่ะอ๋อเออ ถ้าเกิดมันมีสองก็คือหนึ่งแถมหนึ่งถ้าเกิดมีสามค่อยว่าสองแถมหนึ่ง
ได้กระทะแล้ว
โอ้ ที่แรกกระทะโตไข่ยิบมาเพิ่นวันบางนะเพิ่นไปเปลี่ยนเอาอีกเลยพี่น้องอันนี้เอาหนาๆเลย
กระทะเลย
อืม อันนี้ก็จะกินอย่างบนนี่ก็ได้
จ้ะ
อืม ไอ้บ้านนี้เอา เมียบ้านเมียซองเฮาล่ะพี่น้อง อืมยกได้บ่ให้พ่อยกให้บ่
โอ้ยแล้วแล้วไม่ต้องถาม อืม
<laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งในรถพุ่นน่ะ ไปเบิ่งดู
มีหยังดอก
โอ้โห จัดเต็มเลย ไปขึ้นรถ
บ่มีหยังดอก
อันนี้ก็ได้
แต่ราคาถูก
อันลูกชิ้นนี่ยังของเพิ่นละไก่จอเพิ่นละเขาก็ได้กล่องอันสองกล่องพวกอันทหารทะเลดองไปพี่น้องเอา เอาพี่น้องมาหอดเฮียนแล้วมาถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอเพชรเอ้ย
ยังอีก
เจ้าเคยขอคนกินอยู่บ่
บ่นะเคยอยู่
เคยไผ
ขอเมียขอพ่อข่อย
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
แต่คนอื่นเนี่ยบ่เคยเนาะ
บ่เลย
ยืนยันแมันบ่
ยืนยัน
ไม่มีหลักฐานใช่ไหม
อืม
อย่าพูดลอยๆนะ
เอาก็มีอยู่กันสิเว้าแต่สมัยเรียนหนังสือนำกันขอกินมาม่านำหมู่ ขอกินแก้วกินหยังเวลาหมู่ห่อมากินนะ <laughs>
จะดีบ่
อันสิว่าบ่เคยขอกะก็บ่กล้าเว้าคนเฮาก็เคยขออยู่หั่นน่ะ
อืม
แต่สมัยเป็นหมู่เป็นเด็กน้อยนำกันน่ะแต่บัดใหญ่มามีครอบมีครัวแล้วสิยากบ่เฮ้ย ก็นอกจากหมู่สนิทชิดเชื้ออีหลีก็ขอ
ระวังตัวนะ
หือ
มีคนข่มขู่
เอ้า คันสิเลาสิมาเฮ็ดหยังก็เรื่องของเลาแล้วเขาก็สิได้อาศัยเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหล้ว
กูจะไลฟ์สดเลยบ้านมึงอ่ะ
อืม มาไล่เด้อ มาไล่อันโปรโมตช่องให้ข้อยนำ
แล้วมันก็โปรโมทเดี๋ยวสาวลาวบอกอีสาน
เออ
สาวลาวบอกอีสานโอ้กูดีใจเลย
เออต่างต่างคนต่างโปรโมทให้กัน
กูไปแน่กูไปแน่กูจะเอา คำที่มึงดูถูกนั่นแหละ ดูถูกคนขับรถสิบล้อว่าสั่น
เว้าบ่อายเนาะ เจ้าของเว้าให้คนอื่นบัดบ่คิดแหมคิดแต่ว่าเราเว้าให้เพิ่นข้อยว่าให้พี่น้องไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเอาเด้อว่าข้อยกับเขานี่ผู้ใดเว้าตาซังกว่ากัน
ได้
เออ
แม่มึงกับแม่สัวๆเฮ็ดคอนเทนต์น้ำกันด่ากันไปด่ากันมาว่าสั่นแม่มึงน่ะ
พวนน่ะ เออ
อืม
ข้อยอยากถามพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ให้ไปฟังไลฟ์สดเขาแล้วก็มาฟังผู้ข่อยเว้าอันใดเอาไปชั่งน้ำหนักเอาเอง
เดี๋ยวกูจะยายมอนจัดมึงอีกเดี๋ยว
อืม
อืมมึงว่าให้แม่คุณบอเดี๋ยวกูจะให้แม่กูจัดมึง
อืม
ถ้ามึงเก่งมึงตามไปฮอดประเทศลาวคุณ
อืม
อืมไปได้ไหม อืมยังบ่สำนึกอยู่เนาะว่ามายืนอยู่ประเทศเขาโอ้ยแต่กูก็สำนึกอยู่กูเสนียดอยู่กูสำนึกอยู่แต่กูเห็นอะไรสัก <coughs> เออก็มึงมานั่นกูเนาะมึงมาด่ากูเนาะ เออไอ้บักอันนี้
โอ้ยบ่ว่าคนไทยคนลาวก็มีศักดิ์ศรีคือกันหมด
อืม บ่ต้องมาว่า
บ่ว่าเจ้าอย่ามาถือโอกาสว่าเจ้าเป็นคนไทยเจ้าสิมาด่าคนลาวบ่ได้เด้
อ่า
บ้านเมืองมีคือมีแปรมีกฎหมายมีศักดิ์ศรีของแต่ละคน
มึงบ่ต้องเว้าอีกกูบอกมึงว่ามึงบ่ต้องเว้าอีกว่า เออ พ่อแม่เขาว่าอยู่เทิงเห่งประเทศกูเขาก็ไว้เทิงเห่งคือกัน นะบอกมึงเลยบอกว่าคนลาวว่าคนไทยเขาก็นับถือบัดพ่อเป็นแม่
แล้วเพิ่นเว้าภาพรวมเด้ คนอื่นด่าแม่เราแต่เรามาหาเว้าคือยังว่าเฮานี่ไปด่าแม่เราน่ะ พยายามอยากเว้าให้
กูสิด่าแม่มึงนี่แม่มามาแม่มึงนะเพราะว่ายังมึงด่าแม่กูแล้ว มึงมีปัญหาบ่บัดนี้
อืม อืม
มึงหักแม่มึงบอกมึงบอกมึงหักแม่มึงแต่มึงด่าแม่มึงว่าแม่กูสัวแม่มึงเด็กสัวคือกันได้ลูกมามาแบบมึงโอเค
ข้อยอยากรู้ข้อยอยากข้อยอยากหัวตรงที่ว่าเว้าบ่อายพี่น้องว่า กูสิเอานี่ไปให้ตมเบิ่งให้เขาเขามาเว้าให้มึงว่าซั่น
มึงสิเอาคลิปไปเบิ่ง
มึงบ่อายบ่เขาเบิ่งคลิปมึงมึงหังน่าเกลียดกว่าตูอีก
อืมหน้าดำหน้าแดงจนเอ็นคอแตกมาหามึงเลย
เออ ตูเว้าตูยังให้เกียรติมึงเลย แต่มึงเว้ามึงบ่ให้เกียรติตูเลย
อืม
คนบ่ให้เกียรติคนอื่นน่ะไผสินับถือมึงเออ
คำกับอีลาวสองคำกับอีลาวมึงด่ากูนะมึงดูถูกคนลาวมึงเข้าใจบอก
อืม
คำว่าคนลาวเหรอคำว่าอีลาวเหรอมึงบ่ต้องเว้ามึงบ่ต้องอ้างว่ากูด่าอีสองตัว
อืม
มันภาพรวมมันแหละมึงด่านะคำว่าอีลาวนะ
อืม อืม
อืมคนลาวเขามาเหตุงานอยู่ประเทศไทยนี่ก็เยอะแยะ กูจะบอกไว้ให้
คนเฮามันต้องให้เกียรติคนอื่นแต่ให้เกียรติคนอื่นเขาก็ให้เกียรติตัวเอง
มึงว่าให้เกียรติกูมึงด่ากูก่อนที่กูดูถูกขับรถสิบล้อกูดูถูกแต่มึงนั่นกูไม่ได้ดูถูกคนอื่นเข้าใจบ่เพราะว่าชีวิตมึงก็ไม่ได้ดีลื่นกูความหมายนะ
แม่น
เออ
แต่ว่าเพิ่นพยายามอยากเว้าว่าเจ้านี่เว้าภาพรวมเด้
อืมแล้วมึงมาต้อง
อยากเออ
มึงมาต้องมาเว้าเลยมึงมามึงมาต้องมาเว้าว่ากูนี่ อ่าด่าบุปการีเอาบุปการีมาด่านู่นนี่นั่นถ้ามึงบ่ฮู้จักนะมึงหุบปากไปเลยบักสันดานหมา บอกมึงเลย
อืม
เออมึงจะมาเก่งป่ะมึงจะมาเก่งเอาก็มึงมาเก่งสกูน่ะ
เอาสุดท้ายก็ขอถามพี่น้องเด้อว่า
อ่า
เว้าให้เฮาเป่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 าเอ่ยชื่อเอ่ยนามบอกฮอดบ้านข้อยอยู่ไสหยังข้อยอยู่ไส
เก่งไรเนาะมึงเนาะ
แต่เว้าอย่างเดียวมีแต่เพิ่นสิถูกอย่างเดียวฮอดสิฟ้องฮอดอันบุข่อยพุ่นเด้บาดนี้
พ่อเต้มันสิมาบุกลุกเอื้อนเอาอีก เออ
<laughs> เออ
มีการบอกว่าสิเอาคลิปมาไปให้เจ้าหน้าที่กูก็สิเอาให้คือกันคลิปน่ะ
เออ มันบ่อายเนาะมันเว้า
มึงสิมีคลิปแต่มึงบ่เอาแต่มึงบ่มึงสิเอาแต่คลิปกูด่ามึงบ่กูก็จะเอาคลิปมึงด่ากูคือกัน
เราถามว่าไผด่าไผก่อน
เออ
เออแม่กระเป๋าแบบใดแม่ของแถมเจ้าดีบ่
เข้าใจไปด้วย อืม
โอ้ เป็นตาไปใส่ของป่าหาเห็ดดีแท้
บ้าบ่ ใจจะพาก็ได้
<laughs> โอเค พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
โถ่เว้ย